ค่ะ
แต่ไปเอ็งเอ็งเอ็ง
ถ้าเขาอาบน้ำแล้วเขาคงจะไม่ให้เข้าบ้านนะใหญ่ ดูดูดูเอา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 ไปทำน้อง
เกาเฉย
อย่ามานอนพัดลมอย่ามาจับฉัน อย่ามาจับฉัน อย่ามาจับฉัน ดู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 ยืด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 นี่ นี่เกาเกาเกาไป หลานป้าก็ ก็สอบ เนี่ยอะไรก็อะไรเนี่ย
แป๊บนึง
ก็สอบ สอบ
หลานป้าก็สอบเรียนพยาบาลได้ทุน เรียนด้วยสอบได้คะแนนพอ กับน้องหมิวที่สอบ ได้ที่สองหรือสามก็เก่งนะคะ
อ๋อเหรอคะ โอ้ก็ถ้าถ้าว่าสอบพยาบาลก็ก็เก่งมากเลยนะคะ ได้ที่สองที่ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ก็ถือว่าเก่ง
ติด top ในสิบแล้วสอบพยาบาลคือแบบอึ้งเลยนะ
คือเก่งมาก
อุ๊ยอุ๊ย น้องหมา จะชอบพัดลมกับแอร์มากค่ะ ของแท้จริงค่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ก็มีพัดลมไม่มีแอร์นะจ๊ะ
วัน วันไหนที่ยายฮันนี่มาให้นอนพัดลม น้องหมิวไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนหรอกคะคุณ อายอาย
คุณไออายไม่ได้ไปค่ะ น้องมิวไม่ได้ไปนะคะ
ทำอะไรอ่ะ ทำหน้าเหรอ
น้องมิวอยู่แต่กับแม่ แม่ไม่ไป น้องมิวก็ไม่ไป <laughs> ก็หนูก็ ให้ลูกไปอยู่นะคะ บอกว่าไปเล่นกับน้องน้องๆเพื่อนๆ น้องมิวก็บอกไม่ไปกลัวน้ำนะคะ ไม่อยากเล่นน้ำนะคะ ก็ไม่ได้ไป ก็ยายยายก็ไปถ่ายคลิป
เอ้ย
บอกว่ายายไปนะ
ง่วย
ยายไปนะมิวไม่ไปเหรอ มิวก็บอกไม่ไป
อ่ะ
ยายไปเลยนะคะ น้องมิวก็ไม่ไปกับยายนะคะ
โอทูโอมาม่า
อ่านว่าอะไรนะ อ่านดังๆ ภาษาอังกฤษเลย
อ่านไม่ออกอ่ะอ่านไม่ออก
เต้นเดี๋ยวเราเหมือนแม่แม่ลายเลย
แม่ลาย ใช่ใช่ค่ะ แม่ลายก็รอ
อ่านคำข้างหน้าไม่ออกเลยค่ะว่า to แล้วก็ home มามาออก
ยายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ออกไปได้แล้วไป
เอ็นมองกล้องไอ้จ๊ะเอ๋
<laughs>
มองกล้องเลย
อ่ะรอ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 อ่ะรอรอโชว์ความรอหน่อย
เอ เอา
โชว์ความรอหน่อย โชว์ความรอหน่อยถอยไปอีก
จ๊ะเอ๋ ไงมองมองไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้
มันอ้วนนะ ตัวใหญ่ขึ้นตั้งเยอะ
เหม็นมือ
ไม่เอาไปออกพาน้องออกไปเลยละ
อู
ออกไป ไม่งั้นก็นั่งเฉยๆ
้ รักกันเรารักกัน
เนี่ยขาเอาขอขอมือหน่อยขอมือ
ไม่รู้ช่วงนี้ไม่ได้ขอมันเลยขอไม่ได้หรือเปล่าขอมือได้ป่ะ
บอก
ขอมือถอยอ่ะขอมือให้ดูนะ
ไม่ใช่กัดเรา
ขอมือขอมือ
ขอมือหน่อย ขอมือ
เออ
อ่ะยกขึ้นมา
ไม่มีขนมแรกเลยไว้
อ่ะขอมือขอมือขอมืออีก
กินขนมไหม กินขนมไหมไม่ได้กินมือเราขนมไหม
อืมงับอย่างเดียว
ปากแปรเวลาหมั่นเคี้ยวก็เหมือนอย่างนี้เลยนะ
ดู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 เนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมาอ้อนมากิ้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูดูอ่ะมาอ้อนมากิ้งเป็นอย่างเงี้ยเอาเอาเอา
เอ๊ะ เอาหน้าทำอย่างนั้นแล้วก็กลัวกัดนะ
เอาเข้าไปเอาเข้าไป สวัสดียามแรง สองแม่ลูก
มันก็น่ารักแท้มันก็น่ารักแท้
ป้า ป้า ป้าวันดี
มันก็น่ารัก
อยู่ อยู่โพนาแก้วเด้อ
อ้าวบ้านไทยบ้านเดียวกันบ่
อ้าว ไทยบ้านเดียวกันบ่น้องหมิวบอกไทยบ้านเดียวกันบ่อยู่โพนนางแก้วอยู่ไสน้อโพนนางแก้วนี่ อยู่บ้านพลนี่อยู่บ้านโพนงามเด้อบ้านโพนงามเด้อ ตอนนี้ตอนนี้
คนงามเยอะแยะแม่ต้องคนงามเลย คนงามโคกค่ะ
ตอนนี้อยู่กับครอบครัว
โอ้ย
เลี้ยงหลานอยู่
มาทำทำอย่างเมื่อกี้อ่ะ
พระประแดงอ้าว
เอ้า อ่ะ
<laughs> บ้านเดียวกันแต่ตอนนี้อยู่พระประแดงอ้าว
เหมือนเราเลย
หนูก็ อยู่พระประแดงก็มากลับมาอยู่สกลนะคะ
มันเข้ามาเออมันทำไม
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยคุณที่ที่นิดาเหรอ
เถอะ
หัวใจบวกบวก
ทารัดดาอ่ะเอามือเขียนทำไม
บ้านบ้านอะไร บ้านแป้น
บ้านปุ้งใหญ่เด้อ
บ้านปุ้งใหญ่ อยู่ตรงไหนเนาะบ้านปุ้งใหญ่
โอ้ยยายฮันนี่
โอ้ สวัสดียายฮันนี่
นี่ไปดูเส้นใหญ่นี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 ่
สวัสดียายฮันนี่เด้อ
นี่นี่นี่ นี่เส้นใหญ่เด้อนี่เส้นใหญ่เด้อ
เบิ้งว่าว่านอนตากพัดลม
ฉลาดวะล่ะนี่พัดลมดีเด้
อย่ากดไฟให้ มันจะติดดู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 เอาดู
อะไร
จะขอมือจะเกาะอยากจะนอนจับมือเอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาเข้าไป จะสิงกันอยู่แล้ว
แป๊บนึงเอาเอาเอาพาไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวมาจะช่วย
อืมดูดูเออเออด่วนผ่อนผ่อน สามสองคนแม่ลูกกับ หนึ่ง
ตัว
หนึ่งตัว หนึ่งคนเดี๋ยวก็เรียกคน บีบจมูกเลย ดูดูมือดูดูมือ ดู